ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ ยินดีกับสงกรานต์ เตชะณรงค์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะคะ ที่วันนี้ทางทีมงานเองจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกัน กับหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ค่ะ อดีตหวานใจสุดหล่อของนางเอกสาวแอฟทักษอรสำหรับสงกรานต์ เตชะณรงค์นั้นหลายคนต้องรู้จักกันดีค่ะ เขาเป็นไฮโซหนุ่มทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่ ซึ่งสงกรานต์เองกับแฟนสาวอย่างสาวแมทภีรนีย์เนี่ยก็น่ารักมากๆค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ชีวิตเองจะมีความสุข ความรักเองก็หวาน หน้าที่การงานเองก็รุ่งค่ะ แล้วก็ล่าสุดสงกรานต์เองสร้างอีกหนึ่งความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวเตชะณรงค์ได้อย่างมาก กับการที่เจ้าตัวเองนะคะออกมาโพสต์ภาพโชว์ความสำเร็จใส่ชุดตำรวจถือประกาศนียบัตรอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ โดยมีข้อความว่ากราบขอบพระคุณบิดามารดาผู้บังคับบัญชา อาจารย์ แล้วก็บุคลากรของโรงเรียนทุกท่านที่ให้โอกาสกระผมได้เข้ามาสำเร็จความรู้ในสถานที่อันทรงเกียรติแห่งนี้ครับ ทางทีมงานเองต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มสงกรานต์ด้วยค่ะ